โอ้นี่พวงมาลัยมาแล้วขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ท่านนายก ระเบียบนะคะขออนุญาตขึ้นสู่เวทีนะคะ ท่านนายกบอกหนูไว้ว่าท่านนายกจะมอบรางวัลนะคะขอกราบ ข้างหลังตรงนู้นนะคะไม่ยอมคุยกันเลยอ่ะ ตรงนู้นถ้าพร้อมขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมจ๊ะ โอ้โหน่ารักมากนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆนะคะเดี๋ยวโอกาสนี้นะคะพ่อแม่แม่ หนูขออนุญาตกราบเรียนนะคะเชิญ ท่านนายก ระเบียบนะคะขออนุญาตขึ้นสู่เวทีนะคะ ท่านนายกบอกหนูไว้ว่าท่านนายกจะมอบรางวัลนะคะขอกราบ ขอกราบเรียนเชิญท่านนายกระเบียบนะคะแล้วก็ ทีมงานนะจ๊ะเชิญเรียนเชิญนะคะเรียนเชิญค่ะ อะไรนะคะแม่ เจ๊ใหญ่ ลูกไข่อ่ะคืออะไร อ๋อกำนันเปรียบหนูต้องย้ายมาเป็นคนที่นี่แล้วล่ะค่ะหนูจะได้รู้จัก ค่ะเรียนเชิญท่านนายกนะคะแล้วก็ทีมงานนะคะ ค่ะ แม่หนูไม่ค่อยได้ยินมาคุยด้วยกันบนเวทีไหมคะ เอ่อพ่อพ่อแม่แม่มาจากที่ไหนกันบ้างคะที่ไกลๆเลย ยกมือหน่อย ตรงนู้นที่ไหนนะคะ ฮะ บ้านโป่งอ๋อมาแล้วค่ะเสียงปรบมือให้ท่านนายกหน่อยจ้า สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะโอ้โหนี่พวงมาลัยมาแล้วขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะท่านนายกจะพูดอะไรสักนิดหนึ่งไหมคะ ไม่เป็นไรไม่พูดนะคะ อ่าขอบคุณพวงมาลัยมากๆนะคะ ขอบคุณคุณแม่กล้วยไข่มากๆนะคะเสียงปรบมือให้คุณแม่หน่อยจ้า ขอบคุณค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับพวงมาลัยนะคะ เอ่อ เดี๋ยวสักครู่แป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ ตอนนี้หนูขออนุญาตนะคะขออนุญาตกราบเรียนเชิญ ท่าน ผู้ช่วยรัฐมนตรีนะคะท่านศักดา วิเชียรศิลป์นะคะขออนุญาตกราบเรียนเชิญนะคะ หนูได้ข่าวว่าท่านจะมอบรางวัลอีกแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ ท่านรัฐมนท่านรัฐมนตรีช่วยนะคะ ขออนุญาตนะคะท่านค่ะเรียนเชิญค่ะ พี่พี่ ค่ะ เสียงปรบมือให้ท่านรัฐมนตรีช่วยด้วยจ้า ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ อะไรนะคะ ท่านจะกล่าวอะไรนิดนึงไหมคะ
ครับก็สวัสดีพี่น้องชาวอำเภอห้วยกระเจา และก็อำเภอใกล้เคียงครับ จริงๆแล้วผมยังไม่ได้รับตำแหน่งนะครับเพียงแต่เป็นข่าว เป็นข่าวตามหน้าหนังสือพิมพ์หรือตามทีวีนะครับ เอ่อตอนนี้อยู่ในขั้นตอน ตรวจคุณสมบัติ คือในปัจจุบันเนี่ยครับ การที่จะเป็นผู้บริหารของประเทศเป็นนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีเนี่ย จะมีการตรวจคุณสมบัติมากนะครับดู ตั้งแต่หน่วยงานปปปปช สตงนะครับ คดีอาญาคดีวินัย แล้วก็ทรัพย์สมบัตินะครับเพราะว่าสามสิบหกท่านเนี่ยก็ใช้เวลาสักระยะหนึ่ง คาดว่าอีกสักวันสองวันนะครับเราจะได้เห็นหน้าตา คณะรัฐมนตรีใหม่นะครับซึ่ง ผมเข้าใจว่าจะมีนักธุรกิจนะครับหรือ มืออาชีพที่จะมาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจให้กับพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะคนที่อยู่ในชนบทเรื่องสินค้าเกษตรนะครับเรื่องเงินทุนหมุนเวียน ขอให้พี่น้องมั่นใจได้เลยว่า รัฐบาลที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาก็คิดว่าก็คงจะอยู่ไม่นานนะครับ ก็สิ่งที่ปัญหาที่คาราคาซังอยู่ สามสี่ เรื่องตามที่นายกได้แถลงแล้ว นะครับเราจะเร่งด่วน ช่วยแก้ไขปัญหา ส่วนผมนั้นมีชื่อติดโผเท่านั้นเอง ยังไม่ได้เป็นครับ เป็นโดยสมบูรณ์แบบเนี่ยต้องมีการโปรดเกล้าเสียก่อน นะครับคาดว่าอีกสองสามวันก็จะรู้อาจจะหลุดโผก็ได้นะครับพี่น้องห้วยกระเจาอาจจะเสียใจแบบผมว่าเอ้ยหลุดโผหรือเปล่า อีกสองวันนะครับมั่นใจว่าเราจะได้เห็นหน้าตาครม.ใหม่ ก็ขอขอบคุณที่หลายท่านเป็นกำลังใจ ถ้าผม มีชื่อตามโผจริง จะทำหน้าที่ นะครับ ให้ดีที่สุด เพื่อคนห้วยกระเจาเลาขวัญนะครับที่เลือกให้ผมมาเป็นผู้แทน นะครับผมลาออกจากผู้แทนแล้ว เมื่อวันวันที่เก้านะครับ เก้าหรือสิบนะฮะผมลาออกมาแล้วสองสามวัน เพราะว่าการที่เราจะมาเป็นรัฐมนตรีเนี่ย ต่างพรรคนะครับตอนนี้พรรคเพื่อไทยไปเป็นฝ่ายค้าน เอ่อมันอาจจะ ผิดระเบียบและกฎหมาย ก็เลยลาออกนะครับ เอ่อในเขตเลือกตั้งที่สี่เนี่ยจะมีการเลือกตั้งใหม่ เอ่อประมาณวันที่สิบ สิบเก้าตุลาคมนะครับ อีกประมาณสักสี่สิบวันสามสิบกว่าวันนะครับจะมีการเลือกตั้งซ่อม นะครับก็ เอ่อก็อยากให้พวกเราทุกท่านไปเลือกตั้งนะครับ ส่วนใครจะสมัครมั่งได้เมื่อไหร่กับวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก กันยาจะมีการ เปิดรับสมัครนะครับให้ ให้พวกเราได้เลือกกันนะครับ ส่วนใครจะเลือกใครหรือยังไง ก็คอยติดตามนะครับผมผมก็อาจจะส่ง บุคคลที่อยู่ในพรรคภูมิใจไทยลงนะครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องเห็นว่า เป็น ที่จะฝาก ผีฝากไข้ได้นะครับก็ เลือกคนในพรรคภูมิใจไทยนะครับผมก็ลาออกจากพรรคเพื่อไทยแล้วนะครับลืมบอกไป ลาออกจากผู้แทนลาออกจากสมาชิกพรรคเพื่อไทย นะครับสิ่งที่ลาออก ก็คือ